สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครู คุณครูอะไรคะ คุณครูกายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนในหน่วยที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เครื่องมือเครื่องใช้นะคะ วันนี้ก็เดินทางมาถึงเรื่องที่ห้าแล้วนะคะ เรื่องที่ห้าเรื่องอะไรเอ่ย มีใครรู้บ้าง อุปกรณ์กีฬาพาสนุกนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าอุปกรณ์กีฬาจะมี อุปกรณ์อะไรบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วนะคะ ก็ไปเรียนกันเลย มาดูนะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่คุณครูยกขึ้นมาก่อนนะคะ เป็นอุปกรณ์กีฬาที่ พอที่เด็กๆจะรู้จักเนาะ อันแรกนะคะ เป็นแบดมินตัน กีฬาแบดมินตันนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์กีฬาก็คือเป็น ไม้แบดมินตันนะคะ แล้วก็มีลูกแบดมินตันหรือลูกขนไก่นั่นเองนะคะ เพื่อเอาไว้ ตีโต้ตอบโต้ตอบกันนะคะ ไม้แบดมินตันตีลูกแบดตีกลับมานะคะ อ่ะ กีฬาที่สอง เด็กๆเห็นไหมที่มีสีแดงๆ เป็นแป้นสีแดงๆ เขาเรียกกีฬาอะไรคะ มีใครรู้บ้าง อ่า ถูกต้องค่ะ กีฬาปิงปอง กีฬาปิงปองนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์คือ หนึ่ง ไม้แบดนะคะ เอ้ย ไม้ปิงปองนะคะ เด็กๆ เมื่อกี้เป็นมุก ไม้ปิงปอง แล้วก็เป็นลูกปิงปองนะคะ ลูกปิงปองเพื่อตีโต้ตอบกัน อ่า ตีโต้ตอบกันไปมา คล้ายๆกับแบดมินตันเลยนะคะ พอ อ่ะ มาดูอันที่สาม อันที่สามคืออะไรคะ เป็นลูกกลมๆสีขาวดำนะคะ คืออะไรเอ่ย ลูกฟุตบอลนั่นเองนะคะ ถูกต้องแล้ว ลูกฟุตบอลนะคะ วิธีการเล่นก็จะ ใช้เท้า ใช้เท้าเล่นนะคะ ชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นฟุตบอลนะคะ ฟุตแปลว่าอะไรคะเด็กๆ ฟุต เท้านั่นเองนะคะ ฟุตบอลนะคะ ใช้เท้าเตะเตะเตะเลี้ยงฟุตบอลไปมานะคะ อยู่ในสนามที่ใหญ่ๆ เล่นเป็นทีมใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มีโกลหรือว่าประตูนะคะ ประตูฟุตบอลเนี่ย เราต้องยิงทำคะแนนตรงนั้นนะคะ เราก็จะมีผู้รักษาประตูเพื่อกันไม่ให้เราทำคะแนนได้ด้วยนะคะ อันต่อมาเป็นกีฬาเทนนิส เด็กๆอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่นะคะ กีฬาเทนนิสคล้ายๆกับกีฬาแบดมินตันเลยนะคะ วิธีการเล่นเหมือนกันตีไปมานะคะ แล้วก็จะเป็นไม้ที่แข็ง แข็ง แล้วก็ แข็งแรงกว่า แข็งแรงกว่าไม้แบดมินตันนะคะ แล้วก็ลูกเนี่ยจะตีได้ไกลกว่ากัน เด้งได้ไกลกว่ากันนะคะ อ่า เราไปดูกันเลย ต่อเลยนะคะ จะเป็นจับคู่อุปกรณ์กีฬาพาสนุกของเรานั่นเองนะคะ เด็กๆเห็นภาพแรกไหม เป็นรูปอะไรคะ รูปไม้แบดมินตันนะคะ รูปไม้แบดมินตัน ไม้แบดมินตันนะคะ คู่กับอะไรคะ อุปกรณ์นี้ เอ้ย กีฬานี้ อุปกรณ์อะไรคู่กัน ใช่แล้วค่ะ ขนไก่หรือลูกแบดมินตันนั่นเองนะคะ ตีไปมา ตีไปมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะคู่กันแบบนี้คือไม้แบดมินตันกับลูกแบดมินตันหรือลูกขนไก่ของเรานั่นเองนะคะ อันนี้คือกีฬาอะไรคะ กีฬาแบดมินตัน โอเค อันต่อมานะคะ เป็นอุปกรณ์กีฬาของกีฬาอะไรคะ กีฬาบาสเกตบอลนะคะ บาสเกตบอล อุปกรณ์กีฬาของบาสเกตบอลมีอะไรบ้างคะ มีแป้นบาสเกตบอล แล้วก็ แล้วก็ลูกบาสเกตบอลของเรานั่นเองนะคะ แป้นบาสเกตบอลหรือห่วงบาสเกตบอลนะคะ เอาไว้ให้เราเดาะเดาะบาสเกตบอล ชูตบาสเข้าไปในห่วงนะคะ แล้วก็ทำคะแนน อันนี้เป็นกีฬาที่สนุกเหมือนกันนะคะ แต่เล่นเป็นทีมนะคะ เล่นกันเป็นทีม แล้วก็ชูตชูตเข้าห่วงได้ ใครทำได้ก็ได้แต้มคะแนนไปนะคะ โอเค อันต่อมานะคะ เป็นกีฬาปิงปอง ถูกต้องค่ะ กีฬาปิงปอง อันนี้คืออะไรคะ สีแดงๆ เป็นไม้ปิงปองนะคะ ไม้ปิงปอง เป็นไม้ปิงปองที่มีขนาดสั้น สั้นกระทัดรัดนะคะ เพราะว่าลูกปิงปองนี่ คือลูกปิงปองจะมีน้ำหนักที่น้อยนะคะ น้ำหนักน้อย กลวงๆ เบาๆ ตีกลับมาเร็ว เด้งกลับมาเร็วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นกีฬาอะไรเอ่ย กีฬาปิงปองนะคะ โอเค ไม้ปิงปองแล้วก็ลูกปิงปองเป็นอุปกรณ์ของกีฬาปิงปองนะ อันต่อมาค่ะ อันสุดท้ายแล้วที่ที่คุณครูยกตัวอย่าง ก็คือเป็นกีฬาอะไรคะ เด็กๆน่าจะรู้จักดี กีฬาฟุตบอลนะคะ กีฬาฟุตบอล จะมีอุปกรณ์กีฬาคืออะไรคะ มีโกลนะคะ โกลฟุตบอลหรือประตูฟุตบอล แล้วก็ลูกฟุตบอลนะคะ อ่า เป็นอุปกรณ์กีฬาของกีฬาฟุตบอลของเรานั่นเองนะคะ อ่า และทีนี้ถึงเวลาทำใบงานแล้วค่ะ เปิดชุดเสริมทักษะเล่มที่สองนะคะ หน้า แปดสิบหก ให้เด็กๆดูนะคะ มีโจทย์สองข้อ เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ให้เราลองคิดเลขบวกเลขนะคะ แล้วก็แจงประโยคสัญลักษณ์ออกมานะคะ เป็นตัวเลขใดบ้างนะคะ มาดูข้อแรกเลย ข้อแรกนะคะ เขาบอกว่าน้องเต้นะคะ มีลูกฟุตบอลอยู่สามลูก อยู่สามลูกนะคะ แล้วน้องเต้เนี่ยก็เดินไปเก็บลูกฟุตบอลที่อยู่ประตูมาอีกหนึ่งลูกนะคะ รวมแล้วน้องเต้มีทั้งหมด ทั้งหมดกี่ลูกคะ สี่ลูกนะคะก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ เป็นสี่ลูกนะคะ มาเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังที่คุณครูเขียนไว้เลยนะคะ เขียนเลขสามลงไปก่อนนะคะ เลขสามบวกเลข หนึ่งนะคะ เท่ากับเลข สี่นั่นเองนะคะ แล้วก็มาเขียนตรงวิธีทำค่ะ วิธีทำก็คือเขาบอกว่ามีฟุตบอล อ่า เรามีฟุตบอลเท่าไหร่สามลูก เราก็เขียนสามลงไปนะคะ เขียนเลขสามลงไปเลย แล้วไปเอาฟุตบอลมาอีกกี่ลูกคะหนึ่งลูกก็เขียนเลขหนึ่งลงไปนะคะ แล้วรวมทั้งหมดมีฟุตบอลกี่ลูกคะ สี่นะคะสี่ก็เขียนเลขสี่ลงไป แล้วก็ตอบยืนยันคำตอบด้วยคำว่าเอ้ยด้วยเลขสี่นะคะ ยืนยันคำตอบว่าเป็นสี่โอเค ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองเขาบอกว่า คุณพ่อนะคะ มีลูกปิงปองทั้งหมด สองลูก แล้วคุณพ่อเนี่ยก็ไปซื้อเพิ่มมาอีกกี่ลูกคะ สามลูกสามลูกนะคะ แล้วก็เอามาบวกกันได้เท่าไหร่คะห้าหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ แจ้งเป็นประโยคสัญลักษณ์ดังนี้นะคะ คือเขียนเลขสองบวกสามนะคะ เท่ากับห้าโอเค แล้วมาเขียนวิธีทำนะคะ เป็นมีปิงปองสองลูกนะคะ ซื้อเพิ่มมาสามลูก เขียนเลขสามลงไป แล้วรวมทั้งหมดมีกี่ลูกคะห้าลูกนะคะ แล้วก็เขียนเลขห้าลงไป ยืนยันคำตอบด้วยเลขห้านะคะ เขียนตามคุณครูดังนี้เลยนะคะ เสร็จแล้ว ก็ โอเค เสร็จแล้วเนาะ อ่า วันนี้นะคะ คุณครูก็ จบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆสามารถชมย้อนหลังได้ที่ YouTube นะคะ อนุบาลจรชนะศึกษาของเรานะคะ แล้วก็กลุ่ม ไลน์ นะคะ คุณครูจะส่งลิงก์ลงไปเข้าไปใน ไลน์ กลุ่มอนุบาลสองของเรานั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูก็จบเรื่องกีฬาพาสนุก อุปกรณ์กีฬาพาสนุกเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็มีใบงานให้เด็กๆได้ทำนะคะ อย่าลืมทบทวนการเรียน การการเรียนรู้ของเด็กๆนะคะ แล้วก็อย่าลืม ไปดูอุปกรณ์อยู่ในบ้านมีอะไรบ้าง อุปกรณ์กีฬาพาสนุกของเรานะคะ เล่นเวลาว่างนะคะ ตอนเรียนออนไลน์แบบนี้เล่นเวลาว่างๆเด็กๆก็เอาแบดมินตันมาเล่น ฟุตบอลมาเล่นกับพี่เนาะ โอเคค่ะ คุณครูฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ